ถึงอยู่แสนไกลแต่ไม่เคยรักหนูน้อยลงเลย ออกกำลังกายบ้างนะ ออกเสมอครับ เห็นไหมโต๊ะสนุก โต๊ะสนุกผมแทงไม่โดนลูกสนุก ผมลองพยายามแทงไว้แล้ว แต่สบายสบายเล่นได้ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณโต๊ะสนุกกับแป้นบาสด้วยนะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ กลัวลูกนั้นมันจะออกไปข้างนอกไง กลัวไปโดนทางอื่น
แล้วลูกนี้ไม่ออกไปข้างนอกเหรอ
<laughs> ออกก็ซื้อใหม่
อันนี้เข้าห่วงไหม อันนี้เข้าห่วงไหม
ข้าว
อ๋อ ขอบคุณครับ
แล้วก็มีชุดบาร์ด้วยนะคะ
ชุดบาสด้วยนะครับ
โอ้โห
จากพี่ดาวเกาหลี โอ้
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
สี basic มากๆนะครับ ที่ส่งมาให้เรา
อื
นี่ อันนี้ก็เป็นชุด
ม
ไปเล่นบาสนะครับ เล่นคนเดียว สีน่ารักน่ารักแบบนี้แหละ
แบบแล้วก็เห็นไปชอบทอดไข่ทำไข่กระทะเช้าๆแบบแบบ
แบ๊วแบ๊ว แบ๊วแบ๊วแบ๊วไข่กระทะคืออาหาร
แล้วแล้ว
basic ที่ผมชอบทำรับประทานนะครับ เพราะว่าผมชอบกิน breakfast ตลอดเลยเห็นไหมที่ผมฟัดไหม
เป็นปัด ปัดปัด
breakfast นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมกินโบราณน่ากับไส้กรอกธรรมดาตอนเช้าเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกิน เล็บกิน อันนี้ก็ อะไรนี่
เอาไว้รองไงมันจะได้ไม่
ไว้ลองกระทะ
อ๋อไว้ลองแบบนี้ครับเป็นไว้ลอง
ร้อนนอกจากจะกิน ไข่แล้วต้องมีข้าวด้วย
ข้าวด้วย
ข้าวกินกับน้ำปลา นะครับ
กินกับซอสไหม
ฮะ
เอาซอสไหม
ซอส เอาซอสอีกไหม
ไม่เอาซอสพริกแล้วนะ
เหลือไหม
ซอสเต็มบ้าน
มีอาหารเยอะแยะเลย มี แกงจืดด้วยนะครับ มีไข่นะครับ มี โยเกิร์ต แล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับพี่ดา
นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำมีนม
ยังไม่หมดมีอีก
อ๋อ
ให้ปลายบำรุง
breakfast นี่นะครับ เป็นอาหาร นี่มื้อเช้าเลยครับ ถ่ายออกไปตรงนี้ครับ ถ่ายออกไป นี่เหมาะมากเข้ากับเวลานี้
เบรกฟาสต์
breakfast ตอนเช้านะครับ กินเพื่อบำรุง ร่างกายของเรามีแยมมาด้วยนะครับ มีน้ำมะเขือเทศด้วย ชอบมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะแล้วก็บำรุงด้วยผลไม้ไข่เอ่ย
อ๋ อกินอาหารให้ครบ 5หมู่นะครับ
ใช
เป็นความปรารถนาดีจากพี่ดานะครับ
่
นี่มีไข่ออนเซนนะครับ ออนเซนที่ สุกหรือไม่สุก
ถูก
สุกนะครับ เป็นไข่ที่สุกนะ ออนเซนแล้ว
สุกนิดนึง
ไม่ค่อยสุกมากนะครับ ผมรู้อยู่ว่าผมทำมาเฉยๆแล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีขนมปังมันบาบา
แล้วก็มีอีก
อ๋อ ขนมปังมันบาบาบาบูนะครับ นี่มัน
มีนมมีเต้าหู้
นี่มีนมมีขนมมีเต้าหู้มีข้าวมาอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ข้าวนะค
นี่ก็ข้าวอ
ตำบลหนึ่งเลยครับ
ะจะได้
ีกกินได้อ
ไม่บ่นหี
ข้าว
ก
มดปัญหาเรื่องข้าวบูด
หมดปัญหาเรื่องข้าวบูดคราวนี้อยู่ในตู้เย็นจะบูดแทนนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ขอบคุณพี่ดามากๆพี่ดาที่คอย support น้องเสมอเลย ส่งของให้น้องอยากให้น้องออกกำลังกายก็ส่งเครื่องออกกำลังกายมา แล้วก็อยากให้น้องทำกับข้าวก็ส่งเครื่องทำกับข้าวมาให้น้องเสมอเลยนะคะ เป็นพี่ที่น่ารักและ support